สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire สองพันยี่สิบห้า ว่าแล้วก็โดดกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาโดดกันที่แดนชำระบาปนะครับ ก็ไปลุยกันเลยนะ ดันแรงนะ วันละเกมสองเกมนั่นเองนะครับ ลุยๆกันเลยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามนะ กดถูกใจกดคอมเมนต์เอาไว้ โอ้ยคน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 โอ้ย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 โอ้โห มัวแต่โมอยู่นะ ไปไปไปหนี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 ก่อนหาปืนหาปืน โอ้โห ลงปุ๊บมาไม่ได้ทันระวังตัวนะ โอ้โห โหดร้ายจริงๆมาแล้ว ยิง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 โอเค สวยงามทีเดียวนะ โอ้โห นะใจหายใจคว่ำหมดเลยนะ แม่ มาแบบนี้นะ ก็เล่นเอาแบบใจเต้นตุบตุบตับตับตุบตุบตับต่อมกันเลยทีเดียวนะ โอเคนะ ฟาร์มของก็โอ้โหนะ ได้ของแล้วนะ ได้เหรียญกองเริ่มปึ่มๆเลยนะ ไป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 นะ เราก็ให้ <coughs> ตอนนี้เดี๋ยวขอ เอ่อหาฟาร์มของก่อนนะทุกคน ฟาร์มของก่อนนะ ฟาร์มของก่อน โอ้ก็เล่นงงักเหมือนเดิมนะ อุ๊ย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 ไม่รู้ด้วยนะว่ายิงมาจากไหนนี่ไงไงไงโอเค สวยงามทีเดียวนะ โอ้โห อุ๊ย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 โอ้โห สับไม่โดนนะ จะแตก จะแตก เราเนี่ย จะแตกนะ อยู่ไหน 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 แอบ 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 แอบดู แอบดูนะ อ่ะ ยังไง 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 ยังไงนะ มาก็มาดี ก็มาดี ก็มาเลยนะ มาเลย ก็มาดีครับ ดีครับ ดีครับ แน่จริงก็วิ่งมา แน่จริงก็วิ่งขึ้นมานะ จะได้กระโดดหน้าต่างนี่ โอ้ยนะ ไม่รู้อยู่ไหนนะ อยู่ใต้มาแล้ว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 ไอ้สู้เวยพี่สู้เวยนะสามคิวนะครับหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียว สวยงามเลยนะครับ เอาเอาวิ่งติดหน้าต่างนะ โอ้ยเสียงรถกระบะซิ่งนะ โอ้โหไม่โดนโอ้โหสวยงามทีเดียวนะ แม่ได้ยินเสียงเท้ามานะ โอ้โห สวยงามทีเดียวนะ ตอนนี้ก็ได้ปืนมาแล้วได้วูดแพคเกอร์มานะครับ แล้วก็แม็กเซเว่นนะแม็กเจ็ดนั่นเอง ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ น่าจะหมดแล้วนะ เมืองนี้ก็เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะคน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  ยิงกับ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 ยิงแตกสวยดีสวยห้าคิวนะว่านเจี๊ยบจะขับรถไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม ฮะพ่อหนุ่มแม่สาวน้อยจะขับรถไปไหนนะ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมนะ มีอีกไหมเธอมีอีกไหม โอ้ขับตุกตุกรับจ้างนี่เองนะทุกคน นึกว่าทำอะไรที่ไหนได้ขับตุกตุกรับจ้างนะ ขับรถตุกตุกสองแอลเลียนรามไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะ ไปกันต่อนะไปกันต่อนะ เดี๋ยวไปที่ตู้ก่อนนะตู้อ่า ซื้อของสะดวกซื้อก่อนนะครับ หาช้อปปิ้งก่อนนะช้อปปิ้งก่อนนะ เครื่องของแต่งปืนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เอ่อ อะไรนู่นนี่นั่นนะ ซื้อได้ตามอัธยาศัยนะช้อปปิ้งนะช้อปปิ้ง ไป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 นะห้าคิวนะห้าคิวแล้วนะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานจ่อยกันเลยทีเดียวนะ ร้อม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 เลยทีเดียว ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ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 โอ้มีคนมานะตั้งไอวอลมาเลยนะ จะขึ้นมาหรือเปล่า จะขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหมก็แตกไปสิ แตกไปเป็นที่เรียบร้อย สวยงามเลยทีเดียวนะไปกันต่อไม่รอแล้วนะไปกันต่อนะไปกันต่อนะรุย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 นะ ครับ <coughs> ตึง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 ไปไปไปนะมาลุ้นกันว่าเกมนี้เราจะเอา ได้อ่าบูย่าคว้าแชมป์กินไก่กันหรือเปล่านะ ไก่ทอดหัดใหญ่นะไก่ย่างฮัดดาวนะ ไก่เคฟซีนะโอ้สวยงามทีเดียวนะไปดีกว่านะ เราค่อยๆวิ่งไล่ไปเรื่อยๆนะวิ่งเล่นไปนะวิ่งเลาะหาไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ เจอก็ ปะทะกันนะถ้าเกิดไม่เจอเราก็วิ่งเล่นไปดงแดงดงแดงนะเจอก็ก็ค่อย ใส่กันนะใส่เต็มที่นะใส่กันเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ โอ้ยมีคนยิงกันอยู่ทางนู้นนะโอ้ยเราจะขอแจมได้ไหมอ่ะเรานะเนาะเรานะแอบดูแอบดูแอบดูนะไม่เห็นนะ โอ้ยไม่เห็นนะบังหมดเลยนะบังหมดเลยนะเข้าไปใกล้ๆหน่อยเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะเผื่อจะเห็นนะมีมุมยิงนะไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะครับก็ยังไม่เห็นอยู่ดีนะนั่นยิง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 โอ้โหกระโดดเข้าบ้านไปได้นะไม่ทันนะยิงอีกยิงอีก เห็นไหมไม่ยิงอืม อืมเอาสักหน่อยสักหน่อยโอ้โหไม่โดนนะทุกคน ไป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 ไม่รู้อยู่ไหนด้วยนะกะจะขอลอยสักหน่อยนะ ขอแอบลอยสักคิวสองคิวอะไรอย่างงี้นะก็ไม่ได้นะ ไปดีกว่านะ แล้วจ้าไปแล้วจ้านะเข้าบ้านนี้ออกบ้านนี้นะวิ่งออกข้างหลังบ้านทะลุหลังบ้านเอ้ยมาดูทีนะเผื่อจะ มีมุมยิงนะ ไปดีกว่านะไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ดึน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  ไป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 นะ ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามช่องนะอุ้ยคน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 โอ้ยสับยิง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 ยิงโอ้โหสวยนะโอ้ยมีเสียงรถมามีเสียงรถมามีเสียงรถมา มีเสียงรถมานะครับทุกคนโอ้ยรถมารถมาโอ้ยโอ้ยโดนชนโอ้โหรถโอ้อือหือ โอ้โห ไหนไหนไหนนู่นนู่นนู่นโอ้อึ๊บจ้าโอ้ อุ๊บอุ๊บอุ๊บจ้าโอ้ยโอ้เจอตึงเจอตึงปุ๊บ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  โอ้โห เกือบตึง เกือบตุยนะ โอ้โหลุ้นแบบเออเหนียวเลยนะ โอ้ยเนาะ เกือบไปแล้วนะ ไปดีกว่านะวงมาแล้วนะครับเข้าวงกันดีกว่านะ เก็บของตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวเข้าวงกันนะครับนะครับนะครับก็วงอยู่นู่นนะเดี๋ยววิ่งลงไปนี่นะค่อยๆรอไล่ไปเรื่อยๆนะ ไปทางไหนดีนะไปขวาดีไหมนะไปขวาหรือว่ายังไงดีนะไปขวาน่าจะไม่ทันนะวงมานี่นะเอาไปทางนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปตรง airdrop แล้วกัน ไปเข้าไปดู airdrop ด้วยนะ airdrop ขอบวงพอดี เดี๋ยวไปยืนเอา airdrop สักหน่อยนะ น่าจะโอเคอยู่นะ ไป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  เออนี่ใช้ airdrop เป็นกล่อง กำบังนะ มีตัวอยู่ข้างบนด้วยนะนู่นนะข้างบนนู่นนะมีตัวอยู่นะ นู่นนะมีตัวอยู่นะมีจุดแดงขึ้นอยู่นะครับเมื่อตะกี้นี้นะ อะไรนะตั้งอยู่ในวงนะเดี๋ยวเรายืน อ่า airdrop นี้ให้ครบเลยนะ โอ้ได้ เอส วี ดี วาย มาด้วยนะทุกคน เอส วี ดี เอส วี ดี นะเราจะเล่น เอส วี ดี เอส วี ดี นะมีจุดแดงขึ้นข้างบนนะมีคนอยู่นะครับนะอยู่ข้างบนตรงเอ่อ โขดหินนะ โอ้ยตั้งตั้งเอาตั้งไม่ได้นะตั้งไม่ได้นะจะตั้งเครื่องดีดนะตั้งไม่ได้นะ อุ้ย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 โดนข้างบนยิงนะแปลว่าไกลมากนะยิงเหมือนมดกัดเลยทีเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวจะเดี๋ยวขึ้นไปนะเดี๋ยวขึ้นไปนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหโดนสะกิดสะกิดสะกิดนะ สกิดสกิดนะเดี๋ยวตั้งเครื่องดีดก่อนนะ นี่เครื่องดีดนะดีดไปดีกว่า บ้าเอาติดต้นไม้อีกโอ้โห ดีดแม่นเหลือเกินนะแม่นมากนะดีดมาติดต้นไม้นะเอานะมีคนอย่างซ้ายนะรถมารถมารถมาอุ้ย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 มีรถเอาไงเอาไงเอาไงโอ้ แตกโอ้โห สวยนะแม่สาวน้อยนะแม่สาวน้อย ไปดีกว่านะเข้าวงกันดีกว่าทุกคน ไปแล้วจ้าไปต่อไม่รอแล้วนะไม่รอแล้วนะทุกคนนะคนไม่นะใช้โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครยิงข้างหลังอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตั้งไอ้วอลเราวิ่งต่อเลยนะเดี๋ยวไปเข้าวงก่อนนะใครจะยิงก็ไม่เป็นไรนะ ไม่กลัวไม่กลัวไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บนะเดี๋ยวเข้าวงแล้วค่อยว่ากันนะ อยู่ไหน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 ใช่ไหมยิงนักใช่ไหม นี่เม็ดเดียวพอนะเม็ดเดียวพอ รู้เรื่องนะรู้เรื่องเม็ดเดียวเท่านั้นนะ โอเคนะใกล้แล้วนะทุกคน สิบคิวไปแล้วเราขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าไหมอ้าววงอยู่ข้างล่างโอ้ยไม่ไปแล้วนะวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ วิ่งลงไปเล่นข้างล่างต่อนะจะวิ่งไปเล่นข้างบนสักหน่อยนะวงดันลงข้างล่างนะก็กลับมาเล่นที่ก้อนกองฟางเหมือนเดิมนะ นี่ เดี๋ยวไปเล่นข้างหน้านี่ดีกว่านะทุกคน สโคปหาสโคปหานะ นะมียิงกันอยู่ทางนู้นนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอยู่ไหนนะน่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่านะไม่เห็นนะสโคปแล้วก็ไม่เห็นนะทุกคน ขอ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 แจมหน่อยขอแจมหน่อยนะเหลือเจ็ดนะเหลือเจ็ดคิวนะ เจ็ดตัวเลยทีเดียวนะ ว่าหาไม่เจอนะสโคปหาไม่เห็นนะทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยนะ ขอหน่อยหน่อยนะอยู่ไหนอยู่ไหนซับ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 แต่สวยโอเคนะ สิบเอ็ดคิวแล้วนะ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกขอลอยอีกขอลอยอีกได้ไหม โอเค นะ สวยพี่สวยนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่เห็นไม่เห็นนะอยู่ฝั่งนี้มีหรือเปล่านะโอเคไม่มีนะไม่มีนะอยู่ตรงข้างในหมดเลยนะครับยิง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 สวย โอเคนะตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งแล้วนะอยู่ทางนู้นหมดเลยนะ ทางนี้ไม่มีแล้วนะนั่นไงครับยิงครับยิงครับยิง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 แตกสวย